ครับ
ธรรมสวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ครับในรายการชุดข้าพเจ้าได้อะไรจากการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นเรื่องราวของชีวิตการงานและก็การปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับตอนที่ไปอยู่ที่สวนโมกนี่ดูเหมือนว่าภาระหนึ่งที่ท่านพุทธทาสได้มอบให้ท่านอาจารย์ทำก็คือเรื่องของการออกไปบรรยายธรรมะ กับคนไทยด้วยแล้วก็หลังสุดทราบว่ากับชาวต่างประเทศด้วย เลยอยากให้ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าการไปบรรยายธรรมะ กับคนไทยกับชาวต่างประเทศนี่ โดยธรรมชาติของคนไทยคนต่างประเทศได้ต่างกันยังไงบ้างครับ
<coughs> อันหนึ่งต้อง พูดซะหน่อยว่าโดยปกติท่านอาจารย์ท่านจะไม่ใช้
ครับ
จะไม่เคยใช้ใครว่า
ครับ
เธอต้องไปช่วยทำอันนั้นเธอต้องไปช่วยทำอันนี้ท่านไม่เคยบอก
ครับ
แต่ท่านมีวิธี
ครับ
ที่เราทำไปโดยเราไม่รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างการบรรยายธรรมหรืออะไรอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าที่สวนโมกเป็นวัดเปิดก็มีกลุ่มผู้คนที่เข้ามาเพื่อที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอๆก็มากันอยู่มาก เพราะฉะนั้นเมื่อมาเข้าแล้วหนักๆเข้าก็เกิดมีคนอยากจะศึกษาปฏิบัติธรรมให้เป็นเรื่องเป็นราวก็เลยเรียกว่า จัดเป็นการอบรม
ครับ
ซึ่งอันที่จริงก็เป็นที่น่าสนใจนะคะเพราะการอบรมที่เราจัดเป็นคอร์สเนี่ย เริ่มสำหรับฝรั่งก่อน
ครับ
ไม่ใช่เริ่มแต่คนไทยไม่ใช่เริ่มที่คนไทยที่เริ่มที่ฝรั่งก่อนก็เพราะว่าพวกฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยแสดงความสนใจว่าอยากจะรู้ ว่าอะไรมันจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเขาได้มีความสุขขึ้น เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆมากันทีละเล็กละน้อยเริ่มต้นก็ไปจัดทำที่เกาะสมุยเกาะสมุยนี่ก็ท่านอาจารย์โพที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้
ครับ
ท่านเป็นชาวเกาะสมุยแล้วท่านก็มองเห็นว่า พวกฝรั่งที่มาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็ไปตามชายทะเลอย่างเกาะสมุยก็ไปสนุกสนานแล้วก็เลเพลาดผาดแบบเขาอะนะไปตากลมตากแดดอะไรอยู่แถวชายหาดนั่นน่ะ แล้วก็บางทีก็สนุกสนานซึ่งมันมองดูแล้วไม่ค่อยเข้าเรื่องเข้าราวท่านก็มีความรู้สึกว่าเรามีอะไรดีๆตั้งเยอะทำไมเราไม่เอาสิ่งที่ดีๆงามๆเนี่ยให้กับพวกฝรั่งบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยไปจัดเป็นคอร์ส เรียกว่าช่วยเรียกเข้ามานะบอกว่าใครสนใจที่จะฟังในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะปฏิบัติสมาธิภาวนาซึ่งเขาสนใจคำว่าสมาธิภาวนาคือ
ครับฮะ
meditation
ครับ
เขาก็มาโดยไม่ได้เก็บเงินเก็บทองอะไร แล้วก็ฟังไปฟังไปเขาก็เกิดพอใจ พอใจจากนั้นมาก็เริ่มเป็นการจัดที่เป็นประจำเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ทุกเดือนแล้วก็มีการจัดที่สวนโมก
ครับ
แล้วก็เมื่อถามว่าการจัดอย่างนี้เป็นอย่างไรก็บอกได้ว่าพวกฝรั่งเข้ามาด้วยความสนใจจริง แล้วก็เริ่มต้นก็อาจจะเป็นว่าเป็นพวกนักท่องเที่ยวมาก่อน แต่ตอนหลังเนี่ยเป็นฝรั่งที่อยู่ในวงการต่างๆ คำว่าวงการต่างๆ คือมีอาชีพเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ที่เป็นปริญญาเอกนี่ก็เยอะแยะนับไม่ถ้วนที่มาเนี่ยนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการอาชีพเรียกว่าทุกอาชีพ บางคนก็เป็น ผู้ที่อยู่ในแนวหน้าของอาชีพของเขา ที่เป็น professor ศาสตราจารย์นี่ก็เยอะแยะ จนกระทั่งเป็นซิสเตอร์เป็นบาทหลวงก็เคยมีมาเพื่อจะมาเข้าคอร์สอันนี้
ครับ
ทีนี้ที่ถามว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่างการให้การอบรม ธรรมะเนี่ยกับคนไทยแล้วก็กับฝรั่ง <coughs> มีอะไรแตกต่างกันไหม ก็อาจจะพูดได้ว่า คนไทยเราเนี่ยก็ส่วนมากก็เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชนตั้งแต่เกิด ก็มักจะถือตัวว่าฉันรู้แล้ว เพราะว่าฉันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิด ฉันก็รู้แล้ว รับศีลบ้าง ฟังเทศน์บ้าง ทำบุญทำทานบ้างตามกำลัง แล้วก็คิดว่านี่คือการปฏิบัติธรรม หรือเป็นชาวพุทธแล้ว ฉะนั้นถ้าจะว่าไปว่าความที่จะทุ่มเทความสนใจเอาใจใส่ เพื่อศึกษาแล้วก็เพื่อปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง ก็อาจจะมีน้อยกว่า ฝรั่ง
ครับ
เพราะฝรั่งเขาคงสำนึกว่าเขามาไกล แล้วก็ไม่แน่ว่าในชีวิตนี้เขาจะมาได้สักกี่ครั้ง ก็เหมือนอย่างคนไทยอ่ะ พอไปเมืองนอกเขาก็แหมเอาจริงเอาจัง เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ไปอีก แต่ในเมืองไทยเนี่ยเคยไปทางเหนือไหมเคยไปทางใต้ไหมตะวันออกสุดอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยสนใจ เพราะนึกซะว่าเมื่อไหร่ก็ได้ นี่ก็ทำนองเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ความสนใจความตั้งใจที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าในการที่เราจัดการอบรมเนี่ยเราจะขอให้อยู่เงียบ คือพอเริ่มวันแรกของการอบรม ก็ขออยู่เงียบคำว่าเงียบก็คือขออย่าพูดอย่าคุยกัน เพราะเราถือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเนี่ยคือการพูดคุย เนี่ยพูดคุยกันไปสนุกสนานเฮฮาจิตใจมันก็เพลิดไปกับการคุยการสนทนา ถ้าคุยถูกใจก็แหมยิ่งตื่นเต้นล่องลอยจนกระทั่งหัวเราะเอิกอากเหน็ดเหนื่อยไปไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเสียอะไร แล้วก็จิตมันก็ไม่อยู่นิ่ง หรือถ้าไปคุยไอ้เรื่องที่เป็นที่น่าเศร้าหมองเสียใจจิตมันก็ตก เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้อยู่เงียบ ฝรั่งเขาก็อึดอัดนะฮะที่เขาจะต้องอยู่เงียบ เพราะเราคงทราบว่าธรรมดาของฝรั่งเนี่ยเขายิ่งชอบคุยชอบสมาคมยิ่งกว่าเราอีกก็ได้ นอนก็ดึกตื่นก็สายจะต้องกินดีอยู่ดีนี่เป็นส่วนธรรมชาติส่วนมากของเขา และก็การที่เรามาขอให้เขาอยู่เงียบนี่ก็เป็นที่อึดอัดสำหรับเขามากเชียวแต่เขาก็ยอมรับเงื่อนไขหรือยอมรับกติกาอันนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องแสดงได้ไหมว่าเขามองเห็นว่าเรื่องของธรรมะเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนาที่เขาจะมาศึกษาเนี่ยมันสำคัญกว่าเขาจึงยอมอุตส่าห์เสียสละไอ้นิสัยความเคยชินของการตื่นสายของการนอนดึกของการพูดคุยกันจะต้องกินกาแฟร้อนๆตอนเช้าก็ยอมเสียสละสิ่งเหล่านี้คือไอ้ความสะดวกสบาย และเราก็มองเห็นว่าวันแรกๆที่เขาต้องอยู่เงียบนะฮะ หน้าตาเขาเคร่งเครียดนะ เคร่งเครียดมากแล้วบางคนที่ เขาต้องพยายามข่มขีบังคับใจเขาเขาก็รู้สึกว่าแหมมันเอาการมันหนักเอาการเรามีชั่วโมงที่เรียกว่าให้ interview นี่ก็เป็นชั่วโมงระบายนะว่างั้นเถอะให้เขามีโอกาสระบายความในใจที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเขามีปัญหาอะไรเขามีความทุกข์อะไรเราก็จัดให้เขามาพูดคุยมาไต่ถามแล้วเราก็อธิบาย ส่วนใหญ่ในวันที่แรกๆเช่นสักวันที่2ที่3ที่4เนี่ยก็จะมาระบายไอ้ความหนักอกหนักใจที่ห้ามพูดไม่ให้พูดกันแล้วหน้าตาก็เคร่งเครียดเขาบอกว่าการฝึกปฏิบัติธรรมะเนี่ยทำไมถึงต้องกลายเป็นคนหน้าดำคร่ำเครียดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นคนใจดำกันพูดกันก็ไม่ได้คุยกันก็ไม่ได้มองหน้าก็ไม่ได้ ก็บอกเราไม่ได้ห้ามการมองหน้าเราไม่ได้ห้ามการยิ้มแย้มแจ่มใส ตรงกันข้ามเราสนับสนุนว่าให้มองหน้ากันนะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่กันและกันนะจะได้เป็นกำลังใจต่อกันแต่เพียงเท่านั้นก็น่าจะพอไม่น่าที่จะต้องถึงกับพูดคุยกันเพราะการพูดคุยกันมันทำให้เป็นอุปสรรคเพราะเราจะต้องเสียเวลาไปกับสิ่งนั้น เราก็ขาดเวลาที่เราจะทุ่มเทลงไปในการปฏิบัติ ฉะนั้นวันแรกๆนี้บางคนมาถึงเนี่ยน้ำตาไหลเลยก็มี <laughs> เรียกว่าร้องไห้เลยก็มีแล้วก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะที่เขารู้สึกหนักอกหนักใจอย่างนี้แต่เมื่อเราอธิบายให้เขาฟังทั้งเวลาที่ interview และทั้งเวลาที่สอนในห้อง ว่าประโยชน์คุณค่าของการอยู่เงียบ คือไอ้ keep silence เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตส่วนตัวแล้วก็ต่อการก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมอย่างไรและการที่เราพูดกับเขาเราก็พูดอย่างเพื่อนพูดอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสเราไม่ได้เป็นดุเขาเหมือนอย่างกับว่าเราเป็นครูเขาเป็นนักเรียนในชั้นเรียนเขาก็ค่อยๆเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้ จะสังเกตได้อย่างไร นั่นก็คือว่าสักประมาณวันที่5ที่6ไปเราจะสังเกตการก้าวเดินของเขาที่ตอนแรกก็แหมเดินเร็วๆหัวซุกหัวซนไปข้างหน้านะฮะค่อยๆช้าลง เดินก้าวช้าๆอย่างผ่อนคลายอิริยาบถอย่างสบายใจอย่างรู้สึกว่าไม่ถูกใครไล่มารู้สึกว่านี่ค่อยๆเป็นบ้านของเราแล้วไอ้ที่ที่เขาไปอบรม นอกจากนั้นไอ้หน้าตาที่หน้านิ่วคิ้วขมวดก็ผ่อนคลาย มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเบาสบายในตัวของเขา ซึ่งเราสังเกตได้ เพราะฉะนั้นก็ พูดได้ว่า ฝรั่งเขาพยายามที่จะมีระเบียบวินัยในการควบคุมตัวเองที่จะให้อยู่ในเงื่อนไขของกติกามาก และนอกจากนั้นเราก็ยังขอไม่ให้ออกนอกสถานที่ไม่ให้ไปเที่ยวออกไปตามใจตลอดระยะเวลา10วันต้องอยู่ภายในบริเวณของการอบรม นี่พูดถึงว่าการจัดการอบรมที่เราจัดอย่างมีกติกาชัดเจนนะฮะแล้วเราก็ให้การสอนเขาอย่างเต็มที่ในขณะที่เราทำได้อย่างนั้นเขาก็รับกติกาของเราเต็มที่เหมือนกัน ซึ่งทางฝ่าย คนไทยของเรานี่ บางส่วนก็ยอมรับเงื่อนไขกติกาแต่บางส่วนก็ยังเห็นว่าไม่เป็นไรหรอกเราไทยกันเองเราก็ค่อยๆผ่อนผันกันอะไรก็ได้นะไม่เป็นไรนะอะไรทำนองอย่างเนี้ยมันก็มีก็ทำความลำบากบ้างเหมือนกันในการที่เราจะต้องคอยพูดคอยเตือน กันบ่อยๆ
ครับ
แต่ในส่วนของผู้ที่ตั้งใจเพื่อจะไปศึกษาปฏิบัติโดยตรงก็มีเหมือนกันแต่ถ้าพูดโดยส่วนรวมแล้วก็ทางฝ่ายฝรั่งเขายอมรับ เงื่อนไขกติกานี้ชัดเจนกว่า โดยทางฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะถามเขาว่าเข้ามาฝึกอบรมทำไม คือก่อนที่เราจะเริ่มอบรม ก็จะมีการถามกันคำตอบของเขาก็คือว่าเขาต้องการจะมาศึกษาเพื่อจะรู้จักเรื่องของชีวิต แล้วก็น่าแปลกไหม เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเกิดมาทำไม เพราะฉะนั้นเขาอยากจะหาคำตอบไอ้ที่เขาเที่ยวไปต่างๆเนี่ยเพราะเขาไปแสวงหาคำตอบของชีวิตว่าเกิดมาทำไมซึ่งอันนี้ก็มาตรงกันกับการสอนของเจ้าประคุณท่านอาจารย์สวนโมกข์ท่านจะเน้นเพื่อให้รู้ว่าเกิดมาทำไม นอกจากนี้เขาก็บอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีปัญหา คือเขาก็รู้เราเขาไม่สุข การศึกษาเขาก็สูงความเจริญที่เรียกว่าทางเทคโนโลยีก็ก้าวไกลนอกจากนั้นอะไรที่เป็นความศิวิไลต่างๆเขามีหมดอ่ะอย่างที่เราไปลอกแบบมาจากเขาเขาไม่มีอะไรขาด แต่เขาก็บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่เห็นนำความสุขที่เขาใช้ว่าสันติสุขคือ peace เนี่ย peacefulness ไม่เห็นเคยพบที่มันจะเกิดขึ้นในใจเขาได้เลยเพราะว่ามันไม่จริงจังไอ้สิ่งเหล่านั้นเขาจึงรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขามีที่เขาเป็นอยู่ที่บ้านที่เมืองเขามันไม่แก้ไขปัญหา และบางคนก็พูดถึงว่าศาสนาของเขาก็ไม่ตอบปัญหาเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากจะมาลองดูว่า พุทธศาสนาหรือว่าการฝึกสมาธิภาวนาในแบบของพุทธศาสนานี้จะช่วยตอบปัญหาจะช่วยแก้ปัญหาให้แก่เขาได้หรือไม่ ฉะนั้นก็พูดได้ว่าการมาเข้าการอบรมของพวกฝรั่งเขามีจุดหมายหรือมีเป้าหมายไม่ใช่มาอย่างชนิด เรียกว่าตามๆกันมาอาจจะมีบ้างบางคนนะคะแต่ส่วนใหญ่เข้ามาอย่างมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นในการที่จะ รับการอบรมเขาก็ตั้งอกตั้งใจมาก และถ้าหากว่าการพูดการสอนของเราเราจะอันแรกเราจะเน้นว่าให้เขาเข้าใจเรื่องธรรมะก่อน
ครับ
คือเรื่องธรรมะนั่นก็หมายถึงสิ่งที่เป็นหลักธรรมะในทางพุทธศาสนาที่เป็นแก่นเป็นหัวใจ เราจะต้องพูดให้เขาเข้าใจ อย่างเช่นเรื่องของชีวิตชีวิตคืออะไร เรื่องของธรรมะที่เรียกว่า บางทีคนไทยเราบางคนยังรู้สึกว่าเป็นธรรมะขั้นสูง อย่างอริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์8ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งบางทีเพื่อนคนไทยเราพอได้ยินอันนี้ถอยหนี
ครับ
โอ้ยเกินไปเกินเอื้อม หรือนิพพานเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูด แต่เราพูดสิ่งเหล่านี้ให้พวกฝรั่งเข้าใจทั้งนั้น เราพูดกันด้วยเหตุด้วยผล เราอธิบายเขาเข้าใจ ก็พูดได้ว่า สิ่งที่ผู้ที่เขามีการศึกษาดีแล้ว ซึ่งอันนี้รวมทั้งคนไทยนะฮะ
ครับ
คนไทยที่เป็นนักศึกษาหนุ่มสาวเนี่ยเราเห็นชัดเลย
ครับ
แล้วก็บางกลุ่มของคนไทยที่เป็นปัญญาชน แล้วก็สนใจจริง เขาจะยอมรับคำสอนที่มีเหตุและมีผล แล้วเขาก็เห็นชัดว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาของเหตุและผล เขาก็พอใจ เมื่อเขารู้เรื่องว่าธรรมะคืออะไรไอ้ที่เป็นแก่นสารของชีวิตคืออะไร และวิธีที่จะเข้าไปได้เราก็ต้องรักษาใจควบคุมใจให้สงบ เพื่อที่จะมีกำลังอย่างที่เราเคยพูดกันแล้ว ตอนนี้แหละเราก็ต้องเข้าสู่วิธีการปฏิบัติสมาธิภาวนา เราก็สอนอานาปานสติ
ครับ
อย่างละเอียดทั้ง 16 ขั้น แต่ก็ใน 10 วันน่ะปฏิบัติไม่ได้หมดหรอกทั้ง 16 ขั้น
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเราบอกให้เขารู้ว่าอานาปานสติคืออะไร แล้วก็จะฝึกปฏิบัติทำไมเพื่ออะไร ประโยชน์ที่เขาจะได้รับนั้นน่ะมันคืออะไร แล้วก็มีวิธีปฏิบัติอย่างไร ท่านอาจารย์สวนโมกท่านจะบอกเราเสมอว่าจะต้องสอนให้เขาเข้าใจให้ชัดเจนนะ โดยเราไม่หวังหรอกว่าภายใน 10 วันเนี่ยเขาจะปฏิบัติจนบรรลุนะ เป็นไปไม่ได้ เพียงแต่จะเอาให้มีสมาธิจริงๆก็ยาก แต่อย่างน้อยที่สุดให้เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร แล้วก็ทำเพื่ออะไร แล้วก็มีวิธีทำอย่างไร ซึ่งถ้าหากว่าการเรียนรู้อย่างชนิด พูดก็ด้วยปัญญา รับก็ด้วยปัญญา อย่างน้อยเขารู้เหตุรู้ผล แล้วก็คงจะจูงใจให้เขาเกิดศรัทธา เพราะเขารู้ผลที่มันจะได้ ถ้าเขามาด้วยความประสงค์ว่าอยากจะรู้ว่าชีวิตคืออะไร แล้วก็จะนำไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์ชีวิตจริงๆอย่างไร เขาคงมีศรัทธาที่จะมีกำลังใจเพื่อจะฝึกทำต่อไป แล้วเราก็มีการฝึก ในระหว่างที่อบรมเนี่ย มีการฝึก มีการสอน มีการปฏิบัติ แล้วก็ตอบปัญหาที่เกิดขึ้นจากการฝึกอบรมนั้น แล้วก็บอกให้เขารู้ด้วยว่าเราไม่หวัง ให้เขาสำเร็จอะไรที่นี่ แล้วก็ไม่หวังว่าเขาจะต้องทำสมาธิได้ถึงขั้นเอกัคคตา หรือว่าจะมีปัญญาเห็นสูงสุด ไม่หวังอะไรทั้งนั้น แต่อย่างน้อยหวังว่าเขามีความรู้ แล้วก็มีความเข้าใจ แล้วจะไปทำต่อที่บ้านที่ทำงานเขา แล้วเขาก็มักจะบอกว่าโอ้ยอยู่สวนโมกเนี่ยทำได้แต่กลับไปถึงบ้านถึงเมืองถึงสังคมเขาแล้วทำไม่ได้หรอก เพราะมันไม่เหมือนกันเขามักจะพูดอย่างนี้เสมอ
ครับ
ครูก็มักจะย้อนถามไปว่าไม่เหมือนกันเป็นยังไง ฝรั่งนี่วิเศษนักเหรอ ครูจะต้องย้อนถามทันทีเป็นคนพิเศษมาจากไหน
ครับ
ถึงจะมาคิดว่าไอ้สังคมของเขากับสังคมของเราไม่เหมือนกัน ครูบอกโดยพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจีนแขกฝรั่งผิวดำผิวขาวผิวเหลืองเหมือนกันหมด เราอยู่ในเรือลำเดียวกันทั้งหมด คือเรืออะไรเรือกิเลสเรือตัณหาเรามีเหมือนกันหมดความโลภความโกรธความหลงความอยากความยึดมั่นถือมั่นใครไม่มีบ้างยกมือสิไม่มีสักคนมีเหมือนกันหมดทั้งนั้นจิตใจก็ผูกพันอยู่กับความอยากได้ใคร่ดีอยากมีอยากเป็นไม่เห็นแตกต่างกันเลยและนี่คือต้นเหตุของความทุกข์ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไหนสังคมของคุณน่ะจะต้องย้อนถามเสมอเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับใจต่างหาก ใจต่างหากว่าเห็นแล้วหรือยังว่าความทุกข์มันเป็นยังไง แล้วเห็นแล้วหรือยังว่าวิธีการจะแก้ไขทุกข์ดับทุกข์ทำยังไง และมีวิธีทำที่เราเสนอให้อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ หรืออีกในหนึ่งก็คือมีวิธีการเป็นวิทยาศาสตร์ เรามีอะไรล่ะเรามีสมมติฐานขึ้นมา ใช่ไหมฮะว่าเนี่ยความทุกข์คืออย่างนี้
ครับ อืม
และวิธีการดับทุกข์เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ให้ทฤษฎีวิธีการทำ แล้วเราก็ทดลองฝึกทำแต่ผลที่จะเกิดขึ้นนั้นท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองเพียงแต่ว่าเรื่องของพุทธศาสนานั้นเป็นวิทยาศาสตร์ในทางนามธรรม
ครับ
วิทยาศาสตร์ทางโลกมันเป็นวัตถุมันมีสิ่งที่เป็นพยานให้เห็นเป็นรูปธรรมแต่สำหรับในทางของพุทธศาสนาเป็นนามธรรมเราจะรู้สึกสัมผัสได้ด้วยใจเพราะฉะนั้นก็ให้เขาคิดเอาเองว่านี่เป็นศาสนาของปัญญาชนหรือไม่และผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนฉลาดเป็น intelligent people นะสมควรไหมที่จะศึกษาอันนี้ ถ้าสมควรถึงสมควรจะเป็นคนฉลาดจริง
ครับ
ถ้ามิฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงสักแต่เรียกตัวเองว่าเป็นคนฉลาดแต่หาได้ใช้ความฉลาดให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่
ครับ แล้วเขาก็ กลับไปปฏิบัติกันส่วนใหญ่
ก็ส่วนมากเขาก็พอใจแล้วหลายคนก็จะบอกว่าเขามาพบ
เท่าที่
turning point
ครับ
turning point ที่นี่แล้วมีคนหนึ่งเขียนอ่านแล้วจับใจมากเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาได้พบสิ่งที่อะไรที่เลวๆร้ายๆที่ชั่วๆพบมาหมดทุกอย่าง
ครับ
เขาผ่านอะไรที่สาหัสสากรรจ์ของชีวิตมาหมดทุกอย่างแล้วเขามาพบสวรรค์ที่นี่เอง คือฟังแล้วน่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจแล้วก็น่าอนุโมทนากับเขาด้วย
อิจฉาเขานะครับที่คนพุทธเราอย่างเราทำไม่ได้ อะไรวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างมากครับสวัสดีครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรร มรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี